วันนี้เซ็นเซจะมาตีเด็กที่ไม่ยอมมาเรียนกันนะทุกคน ไอ้พวกเด็กไม่ยอมมาเรียน เดี๋ยวเซ็นเซจะทำโทษให้หนักๆเลย แต่นี่มันวันหยุดหรือเปล่าครับครู มันจะเป็นวันหยุดไปได้ยังไง นี่เธอกล่าวหาว่าครูจำวันผิดงั้นหรือ ก็มันเป็นวันหยุดจริงๆนี่ครับ ถ้าเธอจะเถียงครูแบบนี้แล้วล่ะก็นายอีฟคงต้องโดนลงโทษหนักๆแล้วล่ะ ไม่นะ เจ้านาอิฟมันกล้าเถียงคุณครูแบบนี้ งั้นคุณครูต้องลงโทษนาอิฟหนักๆซะหน่อยแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มหานักเรียนของเรากันก่อนเลยนะ อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนเอ่ย ไอเด็กพวกนี้มันแอบหนีเรียนไม่ยอมเข้าเรียนกัน อ้าวมันหูจะขึ้นนะ เป็นเด็กคนไหนกันนะ เด็กคนไหนเอ่ย ไหนอยู่ตรงไหน อ้าว ได้ยินเสียงแผ่นไม้ ไม่ใช่แผ่นไม้ และนี่คือความเดือดรอบที่หนึ่ง ได้ยินเสียงปีนหน้าต่าง ใครน่ะ เอาหาไม่เจอ เอาหาไม่เจอไปไหนแล้วแหละ และนี่คือความเดือดรอบที่สอง อุ๊ยอุ๊ยเหมือนเห็นเงาใครอยู่ตรงนั้นนะ เป็นใครกันนะ เป็นนักเรียนนักบวชหญิงนี่เอง มานี่ก่อนเลยหนึ่งที ทีที่สอง นักบวชหญิง ไป จับนั่งเก้าอี้กันก่อน อยู่ตรงนี้นะครับนักเรียน มาเดี๋ยวหานักเรียนคนอื่นกันต่อเลย ต่อไปจะเป็นใครต่อนะ กิกกี้ไปล้มที่ไหน หรือว่าต่อไปจะเจอเป็นนายอิบนะไอพวกที่เด็กที่ไม่ยอมมาเรียน ไปแอบอยู่ตรงไหนกันนะ หาไม่เจอเลย หาไม่เจอเลย มีหูขึ้นอ่ะ แต่ว่าหาไม่เจอเลย หรือว่าคุณครูตาถั่ว รู้สึกว่าตานี้ครูตาถั่วมากเลยอะ หาใครไม่เจอเลย หรือว่าอยู่เครื่องนู้นนะ แอบปั่นไฟอยู่เครื่องนู้นหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีหรือว่าอยู่เครื่องนู้นหลังบ้านเหรอ ไอเด็กพวกนี้นี่ แอบหนีเรียนกันเก่งจริง เครื่องนั้นมีคนปั่นอยู่ นักเรียนคาวบอย นักเรียนคาวบอย จะหนีไปไหนจ๊ะ เรียบร้อยหนึ่งที พับไม้ไหม โอเค อันนี้พับไหม ไม่พับ นักเรียนคาวบอย อุ๊ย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  jump scare เล็กน้อย เป็น hunter ที่ตกใจเอง อ้าวไม้หมดแล้วนะ ไม้หมดแล้วนะ เหลือไม้นี้ flicker โยกอาจารย์ขอ flicker โยกเลยช็อตนี้ ไป เดี๋ยวไปหาที่นั่งกันดีกว่า อาจารย์เตรียมที่พิเศษให้เลยนะเด็กชายคาร์บอย เป็นที่พิเศษสำหรับเด็กดื้ออย่างหนูไงล่ะจ๊ะ มานี่เลยเอาลึกที่สุดนี่นั่งอยู่ตรงนี้แหละเข้าใจไหม ไป จะมีคนมาช่วยไหมนะ มีคนช่วย หนึ่งทีไปก่อนเลยเอาไม่โดนอ่ะหนึ่งที ไปจะวิ่งไปไหนจ๊ะ อ้าวจะเป็นใครดีล่ะซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวาดีขวาก่อนละกัน อุ้ยมีแรงเฮือกสุดท้ายอีกตัวหนึ่งหนึ่งเรียบร้อย ล้มสอง ไล่ตามเลย ไล่ตามรอล้มเลย ฮึบ ไป จะวิ่งไปไหนจ๊ะ อยู่นี่ มา กลับไปนั่งที่เดิมไหมไป คนอย่างหนูนี่ก็ต้องอยู่กับที่พิเศษอย่างนี้นี่แหละ นั่งตรงไหนดีละจ๊ะ เอาเป็นตรงไหนดีเอาเป็นตรงนี้แล้วกัน นี่เลย เชิญนั่งครับ แต่จะมีใครมาช่วยอีกไหมนะ นาอิฟมาไหม นาอิฟมาไหมตอนนี้ยังไม่เห็นนาอิฟเลยนะสิ อยู่ไหนนะ อ้าวมีคนวาร์ปลงไป ขอตีวาร์ปก่อนเลย ไหนจ้าช่วยกันเหรอ ช่วยกันเหรอเอาตัวไหนดีใครจะขึ้นมาใครจะขึ้นมาเอาตัวไหนดีหนึ่งทีก่อนละกันกิกกี้ กิกกี้ กิกกี้ก็มีแรงเฮือกสุดท้ายเหมือนกัน อ้าวอุ้ยเรียบร้อยอ้าวไม่โดน ตามเลย ซ้ำศพอย่างนี้ต้องซ้ำศพ ไป คาร์บอย เด็กชายคาร์บอยจะไปไหนจ๊ะ เรียบร้อยอย่างนี้โดน เชิญเลยครับอันนี้เที่ยวสุดท้ายแล้วนะคาร์บอย ไปเชิญนั่งเลยครับ เดี๋ยวอาจารย์จะได้พาไปรับวุฒินี่วิธีรับวุฒิ เชิญรับเลยครับบ๊ายบายนี่ ไปเดี๋ยวหาคนต่อไป ถ่ายรูปก่อน ชึบ นักเรียนจะได้ปั่นเครื่องช้าๆวาร์ป อุ้ยเครื่องไม่ก็จะปั่นเสร็จแล้วนะ ไหนคนต่อไปอยู่เครื่องไหนกันนะ เหลืออะไรเนี่ย เหลือนักบวชหญิง หมูเด้ง อีไม่อยู่เครื่องนี้ หรือว่าอยู่เครื่องนู้นกัน อ้าวเครื่องนี้มีคนอยู่เครื่องนี้มีคนอยู่นะเป็นนาอิฟนาอิฟโดนหนึ่งที นาอิฟเอาต่อไหมนาอิฟ นาอิฟโดนอีกทีเรียบร้อย นี่นาอิฟ อ่ะถึงเวลาจะพานาอิฟไปรับวุฒิกับเขาบ้างละ หาที่นั่งเลย ที่นั่งรับวุฒิ มานี่เลยนาอิฟอย่าดิ้นแรงสิครับ เหลืออีกหนึ่งเครื่องเองเหรอ จะมีใครมาช่วยนาอิฟไหมนะ มีใครมาช่วยไหม เหมือนหูจะขึ้นอยู่แถวนี้แหละ หูขึ้นอยู่ อ้าวเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งตัว หนึ่งตัวหนึ่งที โดนอีกทีนึงเรียบร้อยล้มเลย ติดเครื่องแล้ว โดนอีกทีไม่โดน
ทิกเกอร์โยก
ฟิกเกอร์ก็ว่าตามไม่สุด จะไปไหนจ๊ะ พวกเด็กหนีเรียนจะไปไหนจ๊ะ เรียบร้อยอ้าว อีกไม้นี่เรียบร้อย เรียบร้อยละ เหลือนักบวชหญิง โอเค จับเด็กคนนี้ไปรับวุฒิก่อน จะเลิกรอดสองหรือเปล่า อ้าวนายอิฟนายอิฟออกไวมาก ไหน หมูเด้งอยู่ตรงนี้หรือเปล่า นักบวชหญิง ประตูนี้ยังไม่ได้เปิด แต่หูขึ้นแถวนี้นะ หูขึ้นแถวนี้ หรือว่าไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า ไปช่วยเพื่อนแน่เลย หูขึ้นอะ จริงๆถ้านายอิฟอยู่แล้วรอให้นักบวช ไอ้ส่งวาร์ปให้นายอิฟแล้วค่อยวาร์ปกลับไปนี่น่าจะรอดสามเลยนะ แต่นายอิฟเขารีบออกอ่ะอ้าวนักบวชอยู่นี่อ้าวตีวาร์ปแล้วไป ไม่รอดหรอกประตูนั้นยังไม่ได้เปิด ประตูนั้นยังไม่ได้เปิดนะ ไล่สุดไล่สุด ไล่สุด เรียบร้อย ประตูนั้นเปิดแล้วนี่หว่า ประตูนั้นเปิดแล้วจะออกเลยไหม ไม่ออกเหรอเรียบร้อย ไม่ออกแบบนี้งั้นเราไปรับวุฒิกันเถอะกิกี้ กิกี้ไปรับวุฒิกัน จากรอดสองเป็นไม่รอดเลยรอดแค่นายอีฟคนเดียว ไป อ้าว มาแถมให้อีกเกมกันดีกว่า ไป ไหนนะ อ้าวมาถึงก็เจอรอยเท้าเลย มาถึงก็เจอรอยเท้าเลยนะเป็นรอยเท้าของใครเอ่ย เป็นรอยเท้าของเด็กนักเรียนคนไหนเอ่ย เดินไปไหนแล้วนะ เมื่อกี้เดินไปไหนละ หาไม่เจออีกแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไงหมอบอยู่นี่ หมอบอยู่นี่นี่เองสาวน้อย มันปั่นไฟอยู่หรือเปล่าเรียบร้อย ปั่นอยู่นะ มันน่าจะเห็นเซ็นเซตีแล้วก็เดินออกไปอะ ไป เดี๋ยวเราพาสาวน้อยไปนั่งเก้าอี้กันก่อนไปรับวุฒิ เหมือนเจอใครอยู่ตรงนู้นนะเป็นเด็กนักเรียนคนไหนกันนะ ไหนเป็นเด็กนักเรียนคนไหน เป็นเด็กนักเรียนส่งจดหมาย เดี๋ยวพาสาวน้อยนั่งเก้าอี้ก่อน ชึบป่ะนั่งเก้าอี้ตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราหาไล่กัน อยู่ตรงไหนกันนะ มีเครื่องสั่นนะ มีเครื่องสั่นใกล้ๆนี่ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่ไงคุณหมอ มาหาเซนเซนี่มา ฟาดไปหนึ่งที ไป ตีไม้ ไม่รอดหรอกนะ ไม่รอดหรอกนะเรียบร้อย ไปคุณหมอก็อยากรับวุฒิเหมือนกันใช่ไหม ป่ะเดี๋ยวเซนเซพาไปรับวุฒิ เนี่ยมีลูก้าเชื่อมไฟอยู่หรอปิดไว้ก่อน ไปเดี๋ยวหานักเรียนคนอื่นกันต่อ มีใครอยู่ใกล้ๆนี้ไหมนะ มีใครจะมาช่วยคุณหมอหรือเปล่า อันเนี้ย เห็นรอยเท้านะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนชึบอุ้ยช่วยสำเร็จแล้วตีก่อนหนึ่งทีเลยแล้วกัน คุณหมอจะไปไหนคุณหมอไม่อยากรับวุฒิแล้วเหรอ คุณหมอ ฟิกเกอร์โยกเรียบร้อยคุณหมอ ไป ต่อให้จบเป็นหมอเราก็ต้องรับวุฒิอยู่นะ เผื่อเอาไว้แบบทำงานอย่างอื่นไงที่ไม่ใช่หมอ เปิดสอบหมอตก หมอเฟส2ละ จะมีใครมาช่วยคุณหมอต่อไหม จะมีใครมาช่วยคุณหมอต่อไหม นี่คำนับไปหนึ่งที มีหูขึ้นอยู่นะ มีหูขึ้นอยู่ มีคนมาใกล้ๆนี้ เอาหมอ หมอปิวซะแล้ว ไปหาเครื่องที่คนปั่นไฟดีกว่า มีใครปั่นไฟแถวนี้นะ ตรงนั้นเครื่องสั่นๆนะ เป็นใครเอ่ย ตรงนั้นเครื่องสั่นเป็นใครเอ่ย มาปั่นอะไรตรงนี้ครับ ไม่อยากอยู่กับเซ็นเซแล้วเหรอ จะรีบหนีเรียนไปไหน อันเนี้ยจะพับไม้หรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บ อ้าวไม่ได้พับ จะหนีไปไหนครับ อึ๊บอึ๊บนี่ <laughs> จะหนีไปไหนเอ่ย หนีไม่พ้นหรอกนะ อื้ออื้อนี่ นี่หลบได้หมด พิ้วพิ้วพิ้ว พิ้วอยู่ พิ้วอยู่ มีคนปั่นไฟเสร็จละ อุ้ยระเบิด จับตัวยากอยู่นะเนี่ย จับตัวยากแบบนี้เดี๋ยวไปไล่คนอื่นดีกว่า จับตัวยากเกิน ไป จับตัวยากเกินไปละ ไปไล่คนอื่นดีกว่า ไหนมีใครอยู่แถวนี้ไหม มีคนปั่นไฟใกล้ๆไหม ตรงนี้มีใครปั่นอยู่เอ่ย เป็นลูก้าเชื่อมไว้ ไหน มีเครื่องไหนสั่นบ้าง เครื่องไหนสั่นบ้าง ไม่เจอเลย เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน ปึ๊บ อยู่ไหนนะ อยู่เครื่องนั้นแน่เลย อยู่เครื่องนี้หรือเปล่า จ้าเอ๋ เออ ลูก้า นี่ไงลูก้า จะไปไหนครับ จะไปไหนครับ ดื้อแบบนี้ต้องโดนลงโทษเข้าใจไหม มาเลย ไปรับวุฒิกันให้หมด นี่ มีที่พิเศษสำหรับลูก้าเลย เซนเซมอบให้ นั่งนี่เลยครับ นี่ เอาที่ลึกที่สุด ไป จะมีใครมาช่วยลูก้าหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีคนช่วยลูก้าเลย ก็ลืม อยู่ในรูปภาพแล้วนั่งเก้าอี้ไม่ได้นี่นะ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ ลูก้านั่งนี่นะ แต่จะมีใครมาช่วยลูก้าหรือเปล่า อุ้ยจุดเลยเหรอไม่ช่วยลูก้าก่อนเหรอ แล้วไม่มีใครช่วยลูก้าเลย ไม่มีจริงดิ จะออกกันหมดแล้วล่ะ เห็นรอยเท้าอยู่นะ ใช่รอยเท้าไหม เหมือนจะไม่ใช่รอยเท้า ไม่มีใครช่วยลูก้าเลยลูก้าตายนะอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราไล่เลย ประตูฝั่งนี้ยังไม่เปิด ประตูฝั่งนู้นล่ะ ประตูฝั่งนู้นเปิดกันได้ยัง ประตูฝั่งนู้นเปิดแล้ว บ๊ายบายครับเซ็นเซพวกเราจะโดดเรียนกันตลอดไป อย่าเพิ่งไปนะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย